หมดสติในรถสุดยื้อชีวิต ตลกร้องไห้ ถูกคนรักเหวี่ยงตกหลุมขยะ จนเธอตัดสินใจทำสิ่งนี้ ชูศรีมีสมมน หรือแม่ชู ป้าชู ใครๆก็รู้ว่าเธอเป็นตลกหญิง แต่บางคนอาจไม่รู้ว่าเธอเคยปฏิเสธบทนางเอกมาแล้วหลายเรื่อง เพื่อรับบทตลกตามนาง ก็ในเมื่อผู้หญิงส่วนใหญ่ล้วนอยากเป็นนางเอกด้วยกันทั้งนั้น แต่เธอกลับกล้าละทิ้งเส้นทางยอดนิยม มาเลือกเดินอีกเส้นทางที่เธอรัก ก็เพื่อเสียงหัวเราะจากผู้ชม ซึ่งเป็นเกียรติยศและความภูมิใจของเธอ ทุกการแสดงออกของเธอทำให้คนรื่นรม แม้เพียงเห็นหน้า เสียงหัวเราะคืนเครงก็จะดังขึ้น นั่นคือพรสวรรค์ที่ผู้หญิงน้อยคนจะทำได้ กว่าจะได้เป็นชูศรีมีสมมนไม่ใช่เรื่องง่ายครับ และเส้นทางของตลกในชีวิตจริงของเธอ ไม่ได้อาบอวนไปด้วยรอยยิ้มเสียงหัวเราะ ครั้งหนึ่ง เธอกลายเป็นตลกร้องไห้ จากน้ำมือชาย คนที่เธอเคยถวายให้ทั้งชีวิต ชูศรีมีสมมน ราชินีบทตลก คู่ขวัญของตลกรุ่นครู ล้อต๊อก คนในวงการเรียกชื่อเล่นเธอว่า ชู ป้าชู หรือแม่ชูครับ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ที่นครราชสีมา โคราชบ้านเอง เป็นดาราตลกหญิงอาวุโส ที่มีชื่อเสียงรุ่นเดียวกับล้อต๊อก ดอกดินกัญญามาน สมพงษ์พงษ์มิตร ท้วมทรนง พูนสวัสดิ์ทีมากร มาลีเวชประเสริฐ ป้าทองสุลาลีวันสุวรรณทัศน์ และจุรีโอสิริ พื้นเพชูศรีเป็นคนอีสาน บ้านเกิดอยู่โคราช และเมื่อเข้ากรุงเทพมหานครในวัยเด็ก เจ้าตัวเคยเล่าว่ายังพูดภาษากลางไม่ได้เลย ได้แต่เอออกับเขาไปตามเรื่อง ชูศรีศึกษาที่โรงเรียนนาฏศิลป์ จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า และต่อชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก ที่โรงเรียนคติยานีพดุง พอจบชั้นม หก แล้ว ทางบ้านอยากให้เรียนพยาบาลครับ แต่เธอชอบการแสดงร้องรำทำเพลงมากกว่า มีความฝัน มีความปรารถนาเดินในเส้นทางบันเทิงมาตั้งแต่เด็กๆครับ ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ อาจารย์ลัดดาสารตายน ริเริ่มตั้งคณะละครชายจริงหญิงแท้ขึ้น โดยได้ผลิตละครเวทีเรื่องแรกขึ้นชื่อว่า ผกาวลี อุโคจันเรืองเป็นพระเอก ชูศรีจึงเข้าไปสมัครเป็นนักแสดงกับคณะละครนี้ และมีบทบาทโลดแล่นบนเวที ละครเรื่องผกาวลี ประสบความสำเร็จเป็นอย่างสูง กลายเป็นละครฮิตติดใจคนดู จนอาจารย์ลัดดาได้ตั้งชื่อคณะละครว่าผกาวลีเสียเลย ชูศรีได้อยู่กับคณะผกาวลี ว่ากันว่าในเวลาต่อมา ผู้ถ่ายทอดศาสตร์วิชาตลกให้กับเธอก็คือ ดารานักแสดงชาย ผู้มักได้รับบทหัวหน้าผู้ร้าย เป็นสุดยอดจำอวดยุคบุกเบิกของวงการ นั่นก็คือ อบบุญติด ครั้งหนึ่ง ขณะกำลังเตรียมตัวอยู่หลังเวที เธอต้องถักเปียทั้งสองข้าง แต่ด้วยความเร่งรีบจัดแต่งผมหรืออย่างไรไม่ทราบ จึงทำให้พอออกไปเล่นบนเวที หางเปียทั้งสองของเธอ ปลายชี้ขึ้น และกระดกดุกดิกขึ้นลงทุกครั้ง ตามจังหวะที่เธอเดินครับ ได้สร้างเสียงหัวเราะให้กับคนดูอย่างมากมาย อย่างที่เธอเองก็ไม่ได้ตั้งใจ พอจบฉากนั้น อาจารย์ลัดดาเดินเข้ามาหา และบอกว่า ดีมาก เธอควรเล่นบทอย่างนี้ต่อไปนะ ด้วยบุคลิกของชูศรีที่เหมาะสมกับบทตลกทำให้เธอประสบความสำเร็จได้ไม่ยาก บทเพื่อนนางเอก หรือบทตลกตามนาง ได้รับเสียงตอบรับเป็นอย่างดีเกินคาด จากนั้นเธอจึงเริ่มเข้าสู่วงการแสงสีอย่างเต็มตัว จากนักแสดงประจำคณะภกาวลีของอาจารย์ลัดดาสารตายน เธอได้กลายเป็นนักแสดงเนื้อหอม ออกมารับงานแสดงอิสระกับคณะละครหลายคณะ เช่นคณะอัศวินการละคร คณะเทพศิลป์การละคร คณะศิวารมณ์ คณะวิจิตรเกษม คณะชื่นชุมนุมศิลปิน และคณะลูกไทยเป็นต้น แต่ที่ทำให้ชื่อเสียงของเธอเป็นที่รู้จักมากขึ้นไปอีกก็คือ การได้เล่นละครดังแห่งยุค เรื่องขุนเหล็ก ที่จับคู่แสดงกับตลกผิวสีเข้ม ดอกดินกัญญามาน นับตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ เรื่อยมาจนถึงปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ผลงานของเธอได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวาง กระทั่งวงการละครก็ซบเซาลง และเพื่อเป็นการส่งท้าย ส.อาสนจินดาได้รวบรวมนักแสดงทั้งหมดที่เกิดในวงการละคร รวมทั้งชูศรีมาเล่นละครเรื่อง อภัยทศพเนจร ซึ่งจัดแสดงขึ้นที่โรงละครศรีอยุธยา หลังจากนั้นทุกคนก็ได้แยกย้ายกันไปตามเส้นทางของตน แต่ชูศรีไม่หยุดความฝันลงแต่เพียงเท่านั้นนะครับ เธอได้ไปสมัครร้องเพลงสลับหน้าม่าน กับพยงมุกดา และเชาแคล้วคล่อง โดยเพลงอัดสึบาบา คือเพลงแรกของชูศรีที่ร้อง ต่อมาจึงมีโอกาสเข้าสู่วงการจอเงิน ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด อายุ ยี่สิบห้า ปี ชูศรีขึ้นแท่นเป็นทั้งผู้อำนวยการสร้างและผู้กำกับ หนังเรื่องแม่ค้าหาบเร่ ในนามของค่ายสองสาวภาพยนตร์ ได้เติมโมรากุล และกรองจิตเตมีศิลปิน เป็นพระเอกนางเอก ออกฉายเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ที่ศาลาเฉลิมกรุง ได้กำไร หนึ่งหมื่น บาท ซึ่งสมัยนั้นถือว่าเงินจำนวนนี้ไม่น้อยเลยทีเดียวครับ ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด อายุ ยี่สิบหก ปี ชูศรีได้รับการจ้างให้แสดงหนังเรื่องแรกในชีวิต นั่นก็คือเรื่องยอดรักคนยาก ที่เขียนบทและกำกับการแสดงโดย ส.อาสนจินดา ชูศรีมีสมมนเป็นผู้ที่มีความสามารถหลากหลาย ทั้งร้องเต้นเล่นละคร อย่างไรก็ตาม เส้นทางชีวิตผู้กำกับของเธอก็ไม่ได้ราบรื่นนัก ปี สองพันห้าร้อยหก ในฝูงหงส์ เป็นหนังแนวดราม่า สมควรกระจ่างศาสตร์เป็นผู้กำกับ ชูศรีนั่งแท่นผู้อำนวยการสร้าง ถึงแม้ว่าจะได้พระเอกเบอร์หนึ่งอย่างมิตรชัยบัญชา มาประกบกับนักร้องสาวคนดัง อย่างรวงทองทองลั่นทม และอมราอัศวนนท์ก็ตามนะครับ แต่ในฝูงหงส์กลับเป็นหนังขาดทุนย่อยยับ รวงทองทองลั่นทม เล่นหนังเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกและเรื่องเดียวของเธอ ชูศรีจึงได้กลับมาเล่นหนังอย่างเดียวครับ แต่พอเล่นได้ไม่นานก็มีไฟลุกโชนในกายเธอขึ้นมาอีก คราวนี้เธอแก้ตัวเป็นผู้กำกับในหนังเรื่อง สามเกลอเจอล่องหน ปี สองพันห้าร้อยเก้า ขณะนั้นเธออายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ได้ดาราแม่เหล็ก ระดับมิตรเพชรามารับบทนำ แต่อนิจจา หนังเรื่องนี้ก็ขาดทุนย่อยยับเช่นเคยครับ เป็นเหตุให้ในเวลาต่อมา ชูศรีกลายเป็นผู้มีหนี้สินล้นพ้น ประกอบกับเผชิญมรสุม ชีวิตคู่กับชายที่รักกันมาตั้งแต่อายุเพียง สิบเจ็ด ปี สุดท้ายก็มีอันต้องเลิกรากันไป ความรักครั้งแรกและครั้งเดียวของชูศรีมีสมมน เริ่มต้นขึ้นในสมัยที่เธอเล่นละครเวทีอยู่กับคณะปกาวลีของอาจารย์ลัดดาครับ ซึ่งเป็นคณะละครแรกที่เธอแสดง วันหนึ่ง ขณะชูศรีกำลังเดินไปซ้อมบทละครที่บ้านอาจารย์ลัดดา ซึ่งตั้งอยู่แถววัดสะเกตราชวรมหาวิหาร หรือวัดภูเขาทอง เธอได้สวนทางกับชายหนุ่มคนหนึ่งเข้า รอยยิ้มของชายคนนี้ที่ยิ้มส่งให้ทำให้เธอชาไปทั้งตัว ทั้งสองเดินสวนผ่านกันไป แต่สาวน้อยอย่างชูศรีก็ล่วงรู้หัวใจตัวเองทันทีว่า นี่คือรักแรก และการเดินสวนทางกันครั้งนั้น ไม่ใช่ครั้งเดียว เพราะชายหนุ่มผู้มีรอยยิ้มกระชากใจคนนี้ ยังเที่ยวเดินผ่านหน้าบ้านของเธอทุกวัน ด้วยความสงสัย เธอจึงใช้ให้หลานไปสืบได้ความว่า เขาเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์ เรียนอยู่คณะวิศวะ มีนามว่าเชิดโรจนประดิษฐ์ หนุ่มนักศึกษาวิศวะคนนี้ เป็นผู้ที่ชอบแต่งเพลงรำวงครับ สมัยก่อน ซอยวัดเทพธิดาที่ชูศรีอาศัยอยู่ จะมีการแสดงรำวงทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ จึงทำให้ทั้งสองเริ่มสนิทสนมกัน หลังจากมองกันไปมองกันมาอยู่นานเป็นปี คบกันอยู่สองปี ทั้งสองก็ตกลงปรงใจแต่งงานกัน แบบเรียบง่าย และชูศรีได้ให้กำเนิดลูกชายในเวลาต่อมา ได้หอบหิ้วลูกไปแสดงละครด้วย หลังจากนั้นสี่ปี ชูศรีได้ลูกสาวอีกคน สี่คนพ่อแม่ลูกติดสอยห้อยตามกันไป หิ้วปิ่นโตไปกินยามเล่นละคร นั่งล้อมวงกินข้าวกันหลังเวทีละคร แต่แล้วเหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น คณะละครปกาวลีได้เลิกกิจการลงอย่างกระทันหัน ชูศรีตกงานทันที จึงต้องดิ้นรนไปร้องเพลงสลับฉากที่โรงละครศาลาเฉลิมบุรี รายได้จึงเริ่มมีเข้ามาอีกครั้ง เธอได้วิ่งรอกร้องเพลงสลับฉากไปตามโรงละครต่างๆครับ กระทั่งได้เล่นละครกับคณะอื่นๆ ต่อมาพอทำงานมากครับ หามรุ่งหามค่ำ ทั้งร้องเพลง ทั้งเล่นละคร งานบ้านเลยไม่มีเวลาให้ นึกถึงแต่ลูก จนลืมนึกถึงสามี วันหนึ่ง ชูศรีได้เล่นละครให้กับคณะเทพศิลป์อยู่ที่โรงละครศาลาเฉลิมไทย ก่อนขึ้นเวทีไม่กี่นาที เธอได้มีปากเสียงกับสามีอย่างรุนแรงหลังเวทีละคร ยื้อแย่งกันไปมา จนสามีพลาดเหวี่ยงมือเธอสุดแรง จนทำให้เธอตกลงไปในหลุมขยะ ตัวเธอจมลงไปในน้ำครำอย่างหมดสภาพ เลอะเทอะเละเทะ คราบสกปรกไม่มีชิ้นดี พอถึงคิวแสดง สมจิตทรัพย์สำรวย ภรรยาของล้อต๊อกเรียกเธอเข้าฉาก พอเห็นสภาพเธอก็ตกใจ แต่เพราะเป็นตัวตลก ชูศรีออกไปแสดงทั้งที่เลอะเทอะขนาดนั้น ล้อต๊อกที่เข้าฉากด้วยถึงกับตกใจตาเหลือก ถามชูศรีทั้งถามจริงและถามตามบทว่า ไปทำอะไรมาเนี่ย ชูศรีตอบว่า กัดกับเจ้าบ๊อบมาเจ้าค่ะ คนดูในโรงละครเฉลิมไทย หัวเราะกันลั่นโรง แต่ใครจะล่วงรู้ว่า ในใจของชูศรีตอนนี้ เธอกำลังร้องไห้อย่างสะอึกสะอื้น เป็นตลกร้องไห้ที่ไม่มีใครรู้เลย ในวงการหนังไทย มีพระเอกนางเอกเป็นคู่ขวัญกันหลายคู่นะครับ มิตรเพชรา สมบัติอรัญญา นาฏนายนา ส่วนในวงการตลกต้องยกให้คู่นี้ ชูศรีล้อต๊อกเป็นยิ่งกว่าคู่ขวัญ เพราะคือคู่หูคู่ฮา ถ้ายุคนี้ต้องเรียกว่า คู่จิ้นครับ ล้อต๊อกเป็นคนร่ำรวยน้ำใจ เมื่อครั้งชูศรีล้มป่วยเป็นอัมพาต เขาก็ได้มาเยี่ยม และยื่นเงินให้หนึ่งหมื่นบาท และบอกว่าให้เพื่อนหายไปไวนะ รอเล่นตลกด้วยกันอยู่ ชูศรีมีสมมนเป็นนักแสดงที่มีความสามารถครบเครื่อง ทั้งร้องเต้นเล่นละคร ผลงานโดดเด่นเช่น รับบทเป็นช้อยในสี่แผ่นดิน ปี สองพันห้าร้อยห้า รายการทีวีชูศรีโชว์ อันเกิดจากไอเดียของบีมอิทธิกุล ผู้ซึ่งทำงานโรงงานยาสูบ โฆษณาแฟลตปลาทอง รับบทอาหมวยในเรื่องเงินเงินเงิน ปี สองพันห้าร้อยแปด รับบทยายจันในเรื่องเจ้าจอม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ร่วมแสดงกับล้อต๊อกในขายหัวเราะ รายการโทรทัศน์สุดฮิต ที่ออกอากาศยาวนานเกือบ สามสิบ ปีทางช่องเจ็ดสี ชูศรีมีสมมน ได้รับรางวัลสุพรรณหงส์ทองคำ ผู้แสดงอาวุโสดีเด่น จากเรื่องเงินปากผี ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ได้รับรางวัลตุ๊กตาทอง ผู้แสดงตลกหญิงยอดเยี่ยม จากเรื่องอ้อนกะล่อนเต็มสูตร ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ชูศรีล้มป่วย เส้นเลือดในสมองตีบ เป็นอัมพาตครึ่งซีกซ้าย ไปไหนมาไหนต้องใช้ไม้เท้าครับ ต้องนั่งรถเข็นตลอดเวลา ขนาดนั้นเธอก็ยังทำงานอยู่ตลอดมาครับ และมีบางช่วงชีวิตก็ไปเล่นตลกคาเฟ่ วันหนึ่ง ขณะที่ให้หลานขับรถไปส่งที่กองถ่าย เพื่อถ่ายทำละครเรื่องเจ้าจอม ชูศรีมีสมมนได้หมดสติภายในรถ และ สิบหกนาฬิกาของวันที่ สี่ ธันวาคม สอง พันห้าร้อยสามสิบห้า ที่โรงพยาบาลนนทเวช ชูศรี ได้เสียชีวิตลง ด้วยโรคหัวใจล้มเหลว สิริอายุ หกสิบสาม ปี มีพิธีพระราชทานเพลิงศพ เมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบหก ณ วัดพระศรีมหาธาตุ วรมหาวิหาร หกเก้า Stories ขอร่วมคารวตาลัยมาณโอกาสนี้ด้วยครับ ชูศรีมีสมมน ชื่อนี้คือตำนานให้คนรุ่นหลังรำลึกถึงไปอีกนานแสนนาน